ดีครับสวัสดีครับ วันนี้ทำอะไรกันดี วันนี้ ก็ทำบ้านในสวนนะครับ แต่ทีนี้ มาติดไฟนะครับ แล้วทีนี้มัน มันไม่สวยนะครับ มันไม่สวยเลยนะครับ นี่ไม่สวย ก็เลยทำการใหม่ไม่รู้มองเห็นเอ็นไหม นะครับ ผมลายเอ็นไว้นะครับ ลายเอ็นไว้ใหม่ นี่เห็นไหมเห็นเป็นเอ็นไหมครับ ผมจะติดนี่เลยครับผม แอล อี ดี แบบนี้ฝั่งฝ้านะครับ ไม่เคยติดเหมือนกัน ก็จะมาลองติดดูว่ามันจะติดยากไหมนะครับ ไม่รู้จะติดยากไหม แต่ ผมจะทำแบบไว้แบบนี้ ผมขึงเอ็นไว้แล้ว ผมก็ทำแบบไว้แบบนี้เลยปั๊บวางปุ๊บตัดนะครับ ตัด ตัดให้พอดีฟึบนี่เลยเราก็เดี๋ยวจะยัดมันเข้าไป นี่ วางปุ๊บนะครับ เดี๋ยวมาดูผมจะวางยังไง แล้วตียังไงนะครับ ตัวช่วยบันได นะครับ ทำงานคนเดียวนะครับทำงานคนเดียว ก็จะมี ติดหลอดเว้นหลอดนี่ครับ นี่เลย เดี๋ยวจะขึ้นไปขีดเส้นนี้ นะครับ ขีดเส้นนี้ พอขีดเส้นเสร็จผมก็จะเอา ใบเลื่อยตัด ใบเลื่อยตัดนี่ดินสอ พร้อมขีดเส้นนะครับ ฮึบ ใช้โทรศัพท์ถ่ายครับทำคนเดียว ไม่รู้จะมองเห็นไหมเดี๋ยวผมคว่ำกล้องปึ๊บนี่ครับน่าจะมองเห็น เสียวอยู่นะครับ มองเห็นไหมครับเห็นอยู่ ปึ๊บนี่เลย นี่ เราไม่ใช่มืออาชีพเพราะฉะนั้นต้อง ได้แล้วนะครับนี่ได้แล้ว ตีเส้นผมขึงเอ็นอย่างนี้นะครับเพื่อให้ได้ระยะ ตีเส้นจะกรอบอ่าแล้วผมก็จะมาเลื่อยนะครับ เลื่อย เลื่อยกัน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ก็ใครอยากทำเองลองลองดูได้นะครับลองลองทำดู ผมลองเลื่อยดูก่อน ได้ไหมนะ ได้ไหมจะได้ไหม นะฮะ นี่ สงสัยต้อง ต้องทลายตรงกลางก่อน นะครับ เริ่มทำเลยนะเนี่ย ต้องเจาะเอาไว้เรื่อยเข้าก่อน นะครับ เอาอะไรเจาะดี เอาอะไรเจาะดีนะครับ ลองมีดก่อนแล้วกัน มีดเลย มีดเลยมีดเลย สิ่งที่พลาดคือผมไม่ได้ใส่แว่น เพราะฉะนั้นผมต้องขึ้นสูงหน่อย คือได้ได้ผล ฝุ่นเข้าตาครับ แต่ก็ได้อยู่นะ เลื่อยไปแบบนี้ครับ อืม อืม นี่ เอ็นจะขาดเหรอ ขยับเลื่อยมาหลังเอ็นก่อน ฟืบ เอ้ยได้ครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่เลยครับ ตัดเสร็จแล้ว จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวนึงนะครับ นี่เลย จะได้แบบนี้ครับนี่แบบนี้เลย ฟึบมาเดี๋ยวผมมาลองใส่ให้ดู ใส่แล้วนะครับอันนี้ผมลองใส่แล้วเป็นไงครับ สวยเลยนะครับได้กึ่งกลางพอดีนะครับ เนื่องจากเราวัดไว้พอดีด้วยนะครับ สวยงามครับ สวยเลยสวยเลย โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะติดให้ครบแล้วเดี๋ยวมาทำให้ดูอีกทีนะครับ